ลังกา พอแต่งงานคืนแรกพอกูจักเกยกับเมียว่าอัลลอฮ์มา เต้ากันเด้อ นกอีไต แล้วโยกันรักกัน รักกันมากเออรักกันมากเมียป้ากูไปเที่ยวงานวันฮารีระยอง เราระยองหน่อย ไม่ปนจันไป ฮารีระยองเออฮารีระยอง โยกันได้จ้องปีกว่าป้ามันตุ่มกูปนกูร้อง ใช่แต่มันได้ตุ่มกูไปทำงานอยู่รัตภูมิทำก่อสร้าง ไหนหัวหาว่ากูขี้กรานก็หยิกออกแล้วบานไม้ทางเมียเหลือปน แต่มึงกรานจริงไหมมาหิ้วปูนก็ช่วยหลาดปืนก็ช่วย วันนั้นเขาอีตัดเบืองปูเบืองถึงกูนอน มันจะไม่ช่วยตัดเบืองก็แล้วไอ้ตัดเบืองเพื่อกูได้เมียแค่ไอ้ลูกหมูก็ไม่โทก อ้าว เห็นใจกันมั่งนะ ขี้กรานเลยไปออกได้ลูกหมูกูตุบหูออกไว้นะ เดี๋ยวมานัดหน่อย มาถึงในอ่านไม่มีเกรงใจก่อยพุทธ เขาใกล้ตัวต้มในอ่านแม่กาตมานสุจริตไปหยุมแล้วเดินกินเจ้ยทำเป็นคนเติบ ใช่ไม่เชี่ยทางไปหยุมตัวต้มก็กูทำก่อสร้างแหลมเกี่ยวร้อยกันกำมาก่อนนะ แม่กาว่าไรกูล่ะ กูมันกำมาก่อนล่ะ แม่กาตัวบ่เลือกไปใกล้เขาเอจะปล่อยไร เพราะเรื่องบานี้ แล้วเหนื่อยเนี่ย แต่วันนี้ผมดีใจต้องหาเมียให้ได้สักคนกลับมาได้คนลุยคืนนี้พี่น้อง พอนู่นนายาวมา ยาวนายง ญาติ ใต้เล่นี่มันยาวจริงไหม เบายาวเออ ร้อย ตำไรวังนี้ ตำหันอยู่ปะนั้นเบายาวเออตำรถกลุ่มรถไรก็ กลุ่มรถไรพลู รถโบราณคำมาไม่ไหม ก็อย่าว่ารถคลาสสิก ให้ได้ก็คลาสสิก โอนก็ทำรถพลาสติก เหมือนนุ่งกันสิบบาทเลย คลาสสิกอันนี้เออคืออะไรถึงคลาสสิก คลาสสิกคือชอบชอบหนุ่มๆชอบใจหนุน ไม่ใช่ชอบปุ๋ยชอบชอบนิ่มๆคือเรื่อยๆไม่คิดได้มากันอันนี้เออ อันนี้เจ้าของโรงแรมบุญรื่นฤดีก็มา พอปักใบโรงแรมบุญรื่นฤดีกูปักแล้ว แป้งไม้มาแป้งมา ห้องแอร์ร้อยแปดสิบห้องปัดลมสามร้อย ใช้ปัดลมแป้งว่าแอร์ตาย แอร์เทปริต เรามาเล่นนะยัยปักแค่นี้เป็น ฮานูแควนแควนแน่นะคืนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจครับอาทิมา นายนั่งหนังบนโรงว่าคำคุณแกนมาเรื่อนเวียนอยู่ ลูกเดียวแล้วป่ะเตือนน่ะลูกเห็นไม่เบลนตา ก็มันจะรู้จัก ว่าตาเลยไม่เห็นใหญ่เออตาบอดห่อบอดไอ้ลูกว่ากาบ เห็นในตัวตาจ้ำเบลนดี ทำไมอ่อนเบลนนี่ มันลูกแค่แล้วนั่งร้อย ฮันเนอ บอดนั่นเนี่ยลูกว่ากาบ พอกูยกขึ้นยืนอ้าวนู่มันเดินได้นู่หวัง ซอยแค่นึกว่ากล้าหักกันมึง เขาเป็นห่วงเป็นเออเป็นแฟนเป็น ห้องน้ำมาไม่เลยงานนี้ก็ป้าจะเล่นกู ไปเยี่ยวกลางหกโลด้วยกันว่าอ๋อร้อยนะนั่งเดียวอันรูปยากันนะยืนขีบเลยวะ อันยาเส้นหล่อมานอกแล้วมวนในมดจ้ะวะ ได้กี่จุดกูเล่นขึ้นโรงแล้วที่จริงตูมันหลกตัดใกล้กู จ้องนัดมึงวะ นุกกันคืนนี้เออตอนเช้าเราเดินทางไปแสดงที่รัตภูมิ ห่านร้อยคนแก่แก่ที่ก็บนไว้ตอนเช้าเออคนแก่บนไว้ได้ขาติดรอบปรับนั่งเดียวจะคืน ก็ติดอยู่แปดปีแล้ว โอ้ขานั่งเงินเจ็ดบุญแล้วก็ติดอยู่เต่าโดยรอยอาชีพ
ฐานทางนี้สองนายเชิญ
ไป ได้คราวเรียกกระหม่อมนายบองล่าคราวจะไว้บังคมในเจ้าข้ามัมพอมัมมีจีกระรบ
เออโชคดีเออโชคดี
โดยกล่าวโดยกระหม่อม นายสโมกราบถวายบังคมมัมพ่อมัมแม่ที่เคารพพระเจ้าค่ะ
เออโชคดีโชคดี